เอาแม่งก่อนที่เหี้ยเนี่ยปากดีไอ้ซัด
เลนเก็บหมดเลนเก็บหมด
ว่าติกูเด้ง
ตีดาร์กอยู่ช่วยเพื่อนหน่อย
ก็สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มนายชายโสดอายุ 29เหมือนเดิมว่าวันนี้ก็โพโน offlane เจอกับบีแจนเนาะใบจานใบจานนะครับผมเรียกได้สองอย่างเรียกใบจานกันแล้วกันนะครับผม มาเกมนี้กดมา3คนนะครับผมมากับนิวฮีนะครับผม
โยนมาบนเพื่อนล้มล้มเดินผิดเลน
เออแป๊บนึงแป๊บ
แล้วก็มาคิกซี่นะครับผม อ่ะมาดูกันเลยนะครับผม โลไม่ได้ผิดเลนหรอกน้อง
ล้มเดินผิดเลนมาเพื่อน
ไม่ได้ผิดเลนแค่มาเอา first blood ไอ้น้อง
ไม่ผิด ใจเย็น
มันเป็นแผนไงมันเป็นสูตร บีแจนอัพ2มานะ เดี๋ยวล่อก่อนนะผม เดี๋ยวล่อไปมังกรเล็กนะ เพราะนิวอยู่ไง
มึงตายเองนั่น
ไม่ตาย เอาเร็วเลยตอนนี้แหละสวย ไป225 บาทนะครับผม ไม่ flicker ด้วยนะที่สำคัญอ่ะ
พี่ก็ตาย
มึงขึ้นมาทำไม
ไอ้แดงมันแดงมันบ้า
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ร้องไม่เกี่ยว เขาเล่นยังไงก็ได้ให้ได้เปรียบเว้ยเขาเรียกอ่ะ
ไม่ได้นะปิดนะ
เออ
มันปิดนะ
นี่แหละเขาเรียกว่าเลนศักดิ์ศรีเลนลูกผู้ชายนะผมไม่กลัวว่ามึงอะโดนอ่ะ
มันจบแล้วมันจบแล้วระวังเพื่อน
<laughs> นะครับผม หมาเปล่าวะ
ถอยมาถอยมา
ปีกนะพี่ล่านะ เฮ้ย มัน
กำลังไปเพื่อน ไหวไหม
ไอ้เหี้ยคือยอมไม่ได้เหรอ
ได้จ่ายหมดแล้วได้
เลนเก็บหมดเลนเก็บหมด
หมดอยู่แล้วเพื่อนเอามึงอะไรมึงคีร่ามึงอะไรอ่ะ เอาไปคีร่าอีกตัวหนึ่ง สวยเพื่อน ยอดเยี่ยม ก่อนเปิดก่อนเลย ได้อยู่ชัวร์
บอกกูก็โดน
เลนตึงจัดเพื่อน
เปลี่ยนตึงจัดเพื่อนอยู่ละใครๆเขาพูดมาเสียงเดียวกันหมดอ่ะ <laughs> บุย ขอคุยหน่อยก็แล้วกันนะครับผม เกาะ210นะในเพจนะครับผม
โอ้ยเพื่อนแม่งเดิน
เอาเป็น ดาฟ้านะชิ้นต่อไปนะครับผม ในเพจก็210ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเกาะอะ
โลกอยู่
เบสมันน่าออกนะครับผม
ไอ้เหี้ยไม่ลงมึงตายมึงเหี้ยกูบอกอยู่ เอามันใครช่วยกูจริง
อ้าวตีดาร์กอยู่ปะโทใบจานยังไงยังไง
มึงไง กูเด้ง
ได้หมดแหละ ได้หมดแหละไม่เกี่ยงอยู่ละ
ดูดาร์กอยู่ช่วยเพื่อนหน่อย
ฟิกเกอร์มึงไปไหน มึงไปไหน มึงไปไหน175 บาทสำหรับใบจานของเรานะครับผม
มันลงไปแล้วนะไอ้เหี้ยเนี่ยอ่ะ
บนมันเดือดจังวะ
ไป carry แจงมัน carry
อยากเล่นบนกับเขาเนี่ยจริงบนเดือดจัดเลย
วีอย่างงี้โดนดีครับ
ใบจานอยู่นี่นะเขาน่าจะเห็นเราแหละ
ได้อีกไอ้เหี้ย
ฟ้าไม่อยู่อ่ะ
สภาพ
ฟ้าเขาได้ไปละ ไม่ได้อ่ะ ถึงจะเก็บดอกทันก็ไม่ได้อะเมื่อกี้ ไกลไปนะครับผม
เฮ้ยถอยมาเพื่อน
อุ้ยเดี๋ยววิล่ามากูตายไหมเนี่ย โอ้ตายว่ะไม่รอดว่ะเอาลิงเอาให้หมดนะ
โอ้โหไม่มาไอ้เหี้ย
ไอ้หมดนะเออ สับเลยเพื่อนสลับเลย
เพื่อนเมย์จับกูเนี่ย
สับเลย กูมาละ
มาแล้วมาเอาลิ
อยากเล่นบนจังเลยเฮ้ยไม่ต้องกลับนิ้วไม่ต้องกลับโอ้โหมึงกลับทำไมวะเลือดขนาดนี้ไอ้ตัด
เรือบนสอง
อุ้ยเอลสูอยู่นี่
เหี้ย
เอลสูอยู่นี่ อยู่นี่นะจ๊ะ อ๋อ
เฮ้ยบนบนบน carry
เรียบร้อยตายอีกละ
มาสามสี่ตัว
มึงไล่มาได้ไอ้วิล่าเนี่ยหลายรอบแล้วไป ตายเพราะวิล่าเลยสองตัวเนี่ยกลางได้อย่างเงี้ยกลางได้เขาตายสอง
เอาเลย
ยังไงลิงยังไงไหวครับบีแจนไหมน่ะเรียบร้อยลิงโดนชัดดาวไปแล้ว
ตายไปหนึ่ง
ไปวิล่า จัดการหน่อยน้อง จะตายน่ะบีแจนน่ะ เดี๋ยวพี่รับให้ เดี๋ยวพี่รับให้ซีเนียลเนี่ย มาวิล่าเอ้ยคีล่ามาดิ รอแป๊บนึงรอตีก่อนใจเย็นน้อง เฮ้ยแท็บเอลสุ
ทำไมแครี่มันอย่างนั้นวะ
เฮ้ยแท็บเอลสูอยู่เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บแท็บก่อน
สูงไปอย่างนั้น
ใจหนึ่งก็อยากจะลำคลิปใจหนึ่งก็อยากจะเก็บแท็บ <laughs> โปใครโปวะ
เหี้ยลองโปสภาพ
<laughs> ไอคิกซี่โปใช่ไหม
มึง เหี้ยลองโป
ได้นะเนี่ย อุ้ยโยกดอกผิด โอ้ยโยกดอกอ๋อตายได้ตัดโยกผิดขนาดนี้ไอ้ควายนายไอ้ชิบะ
มีทีมเหรอ เฮ้ย
วิล่าเนี่ยเวล่าเนี่ยเวล่าเนี่ยโอ้ยเข้าพุ่มไม่เป็นไรได้อยู่
เลขไปดิเฮีย ชาร์จป่าเลขโลมงคุ้มไหมล่ะ
ได้ล่างได้ล่างได้ล่างชัวร์
มันก่อนนี้นะ อ้าวจัด ไอ้เหี้ยไปจานไอ้เหี้ยตะคิวแม่งอย่างเบ้าเลยอ่ะไอ้เหี้ยตายแต่มึง
<laughs> ควยพวกโปเอาแล้วใครโปวะ มัวจัดเพื่อน ร้องโปแล้วพูดไม่ได้ร้องโปแล้วไอ้เหี้ยไม่โป โปที่ไหนเล่า เออไอ้นิวไอ้นิวไอ้นิวโปไอ้นิวโปไอ้นิวโปไอ้เหี้ยนิวโป เป็นได้แต่โปพวกไฟ แล้วร้องโปละ <laughs> ก็มึงยืนอย่างนั้นไอ้เหี้ยใครอยากไม่รู้ว่ามึงอยู่ในบุ้มวะ รับอยู่ในบุ้มอ่ะ
ลองโปรเฉย
ว่าและเอลสูน่าจะเห็นเมื่อกี้ รู้ดียิ่งกว่าหมาอีกเยสเคเอาวะ วิล่าจุบกูเหรอ จุบกูเหรอ สีเนี่ยลงมันก็ไม่พอหรอกน้องไอเนี่ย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 ไอใบจานเนี่ยเอาไม่ก่อนดิ
มันก่อนดิเหี้ยเนี่ยปากดี
เออ <laughs> หลังโปมึงอะ หมดเต้ไงหิวกูหมดเต้ไปดิ เออ เป็นอะไรกับฟอร์เรนนักด่าพวกมึงเนี่ย ออนเยี่ยม มึงไปพิมพ์อย่างนั้นไอเหี้ยเดี๋ยวมันก็ดิ้นตายเลยไอ้นิว
ลองโปร
ไอ้เจ้าใหม่ ไปย้อนดูนะอย่าถือสาเลยค่ะ
เหี้ยมันเดินมันฆ่าเพื่อนเราแล้วมันมายืนปากมันร้องโซ่
เออ
นี่โง่ไงมิ่งมีคลิปไลน์
<laughs> ก็ประมาณนี้นะผมฟอร์เรน
เพิ่งฆ่าเพื่อนเราไป
offlane เจอกับบีแจนเนาะก็ประมาณนี้ส่วนที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่นะเจอคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายรักทุกคนนะครับผม
ไอ้เหี้ยได้เหรียญทุกคนเลยเหรอวะ เหี้ยได้เหรียญทุกคนเลยเพื่อน